เงินเดือนที่ฉันรอคอยที่สุดก็ออกวันนี้ กินดีติดหรูทันทีเปลี่ยนเป็นป้าทันใด ช็อปรองเท้านาฬิกาแว่นตากางเกงจ่ายไป เผลอแป๊บเดียวไม่ทันเท่าไร หมดแล้ว หมดตูดเลย อนาจใจปลายเดือนของฉัน เพราะเงินที่ทำงานมา แค่กลางเดือนยังดูเหมือนเหมือนว่าจะไม่พอ ตัดได้เราเอาไปขายไหม ใช้จริงข้างเดียวก็พอ ตัดเถอะครับขอลองเถอะหมอ รีบเก็บเงินก่อนหมดเวลา แค่เดือนละพันก็พอ ประกันสุดคุ้มนั่นก็ต้องลอง ที เอ็ม บี
ประกันชีวิตสะสมทรัพย์ Life Saver สิบห้าทับเก้า ที่ ที เอ็ม บี เก็บเพียง เก้า ปี คุ้มครองชีวิตนานถึง สิบห้า ปี เก็บแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาท ได้คืนทุกปี ปีละ สองพัน บาท ครบ สิบห้า ปี รับไปเลย หนึ่งแสน บาท อยากดูข้อมูลเพิ่มเติม คลิกที่ top comment ได้เลย